Hello everyone, I'm Teacher O. Welcome to online class. It's lovely to see you again today. What are we going to learn today? Here we go. ค่ะ วันนี้เรื่องที่ teacher จะนำมาฝากนะคะ ก็คือ present continuous ค่ะ present continuous เป็นหนึ่งใน สิบสอง tense ของวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง tense แต่เวลาเราใช้งานจริงๆ ที่เราใช้บ่อยๆ มันจะมีอยู่ไม่กี่ tense ค่ะ และ present continuous ก็เป็นหนึ่งใน tense พื้นฐานที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษจะต้องรู้แล้วก็มีความแม่นยำในการใช้นะคะค่ะ present continuous หมายถึง tense ที่เป็นปัจจุบันกำลังกระทำคำว่าปัจจุบันกำลังกระทำหมายความว่าเราจะเห็นภาพว่าประธานหรือคนที่เราพูดถึงเนี่ยกำลังทำสิ่งนั้นให้เราเห็น โครงสร้างของ present continuous ก็คือ subject ค่ะ subject ก็คือประธาน ประธานจะตามด้วย verb to be verb to be ในที่นี้ก็ต้องเป็น present นะคะ คือปัจจุบัน นั่นก็คือ is am are แล้วตามด้วย verb ที่ต้องเติม ing นั่นหมายถึงกำลังกระทำกริยานั้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ประโยคแรก I am eating noodle I am eating noodle แปลว่าอะไรคะ แปลว่าฉันกำลังทานก๋วยเตี๋ยว มี ing เมื่อไหร่ให้นักเรียนใส่คำว่ากำลังเข้าไปเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าอะไรคะ หมายหมายความว่าประธานคือฉันเนี่ยกำลังบอกคนอื่นให้รู้ว่าฉันกำลังทานก๋วยเตี๋ยว เราจะเห็นผู้พูดเนี่ยกำลังนั่งทานก๋วยเตี๋ยวให้เราเห็นเลยนะคะ ต่อไปประโยคที่สอง He is eating noodle now. He is eating noodle now. หมายความว่าอะไรคะประโยคนี้ แปลว่า he เขาผู้ชาย เขาผู้ชายกำลังทาน มี verb to be บวก ing ใส่คำว่ากำลังเข้าไปเลยค่ะ เขาผู้ชายกำลังทานก๋วยเตี๋ยว ประโยคนี้มีของแถมคำว่า now มาให้รู้ด้วยว่าในขณะนี้นะ เขาผู้ชายกำลังทานก๋วยเตี๋ยวในขณะนี้ นักเรียนสังเกตนะคะ verb to be เราจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ verb to be I จะใช้ am he จะใช้ is นะคะ ค่ะ ต่อไปประโยคที่สาม We are playing football. We are playing football แปลว่าอะไรคะ We พวกเรา พวกเราเป็นไงเอ่ย มี ing หลัง play พวกเรากำลังเล่นฟุตบอล นั่นหมายถึงว่าเรากำลังจะเห็นคนที่ผู้พูดที่ใช้คำว่าพวกเราเนี่ยกำลังเตะฟุตบอลให้เราเห็นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าต่อไป teacher ก็มีคำที่จะแสดงให้เราเห็นว่าในประโยคนั้นน่ะต้องเป็น present continuous เพราะจะมีคำบอกเวลาให้เรารู้ว่าเขากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ อยู่ในเวลาที่เป็นปัจจุบัน คำที่บอกเวลาในปัจจุบันก็เช่นคำว่า now now แปลว่าในขณะนี้ at the moment at the moment ก็ว่าในชั่วขณะนี้ในตอนนี้ at present ในปัจจุบันนี้ this day แปลว่าตอนนี้หรือทุกวันนี้ today tomorrow คำเหล่านี้เมื่อเจอในประโยคนะคะ เราจะใช้ present continuous หรือกำลังทำสิ่งนั้น เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูตัวอย่างประโยคการใช้เรื่อยๆนะคะ แต่ก่อนอื่น teacher ขอทบทวนการใช้ verb to be ก่อนค่ะ เพราะว่า present continuous โครงสร้างของประโยคจะเป็นประธานบวก verb to be บวก verb ing เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้ verb to be ให้สอดคล้องกับประธาน คือเลือกใช้ประธานให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ คำแรกประธานตัวแรกประธานในภาษาอังกฤษ I ต้องใช้คู่กับ am จำไว้เลยนะคะ I ตัวเดียวเท่านั้นในโลกที่ใช้ am ตัวอื่นใช้ไม่ได้นะ ไม่มีสิทธิ์มาใช้นะคะ ต่อไปประธาน you we they noun plurals noun plurals หมายความว่าอะไรเอ่ย หมายความถึงคำนามพหูพจน์ คำว่าพหูพจน์ก็หมายถึงคำนามตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไป สองคนขึ้นไป สองตัวขึ้นไป อะไรที่มีมากกว่าสองเราถือว่าเป็นคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นประธานที่มีลักษณะอย่างนี้จะใช้ verb to be ตัวไหนคะ จะต้องใช้ are นะคะ ต่อไปประธาน he she it noun singular คำนาม singular ก็คือคำนามที่เป็นเอกพจน์ คำว่าเอกพจน์ก็คือหมายถึงหนึ่งเดียว ชิ้นเดียว ตัวเดียว สถานที่เดียว เราจะใช้ is ค่ะ เพราะฉะนั้น verb to be นักเรียนต้องจำนะคะ ใช้ให้สอดคล้องกับประธาน ใช้ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไป teacher นำหลักการใช้เหตุการณ์อะไรบ้างที่ใช้กับ present continuous นะคะ เหตุการณ์ที่ใช้กับ present continuous ข้อที่หนึ่งก็คือ present con เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Bob is drinking milk. Bob is drinking milk ก็คือ Bob กำลังดื่มนม โครงสร้างประธานบวก verb to be บวกกริยาที่เติม ing แล้วสังเกต teacher บอกว่าอย่างไรคะ ประธานต้องสอดคล้องกับ verb to be Bob เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์คำนามเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาต้องเป็น is นะคะ verb to be ต้องเป็น is และกริยาก็เติม ing ต่อไปประโยคต่อไป we are studying. We are studying พวกเรากำลังเรียนหนังสือเนี่ยขณะนี้พวกเรากำลังนั่งเรียน เช่นเดียวกันค่ะ ประธาน ประธานคือ we verb to be ที่ใช้คู่กับ we ก็คือ are verb ต้องเติม ing เพราะฉะนั้น present con ก็คือ we are studying ต่อไป present con ข้อที่สอง ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ยกตัวอย่างเช่น She is flying to Paris in an hour. She is flying to Paris in an hour. เขาผู้หญิงกำลังจะบินไปปารีสในอีกหนึ่งชั่วโมง ข้างหน้านี้ก็คือในอนาคตอันใกล้ๆนี้ หรือเมื่อกี้มีคำแสดงเหตุการณ์มีคำว่าอะไรคะ today หรือ tomorrow ก็คือในอนาคตอันใกล้เหมือนกัน เราอาจจะเปลี่ยน in an hour เป็น tomorrow ก็ได้ ก็จะเปลี่ยนได้เป็น she is flying to Paris tomorrow อืมนี่ก็คือการใช้ present con เพราะฉะนั้น present con ใช้กับสองเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นให้เราเห็นในขณะนี้เลย กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ๆนะ อันใกล้ๆ ต่อมา teacher เราก็ต้องมีหลักการเติม ing ที่ท้ายคำกริยาเช่นเดียวกัน หลักการเติม ing teacher วันนี้นำกฎการเติม ing มาฝากนะคะ ข้อแรกคำกริยาโดยทั่วไปสามารถเติม ing ได้ทันที ก็คือคำคำกริยาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเติมได้ทันที เดี๋ยวจะมีกฎยกเว้น เดี๋ยวจะเป็นข้อต่อไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า cook แปลว่าทำอาหาร ถ้าใครกำลังทำอาหารก็จะเป็น cooking sing ร้องเพลง ถ้าใครกำลังร้องเพลงก็จะเป็น singing play เล่น ก็จะเป็น playing work ก็จะเป็น working โดยส่วนใหญ่กริยาจะเติม ing ได้ทันที แต่จะมีกฎข้อยกเว้น ข้อสองก็คือ ถ้าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e หน้า e เป็นพยัญชนะ ให้ตัด e ทิ้งก่อนแล้วเติม ing หน้า e เป็นพยัญชนะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า take หน้า e เป็นตัว k ตัว k เป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นตัด e ทิ้ง take ก็จะเป็น taking make ตัด e ทิ้งก็จะเป็น making give giving live living use using ค่ะ กฎข้อที่สามนะคะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie คำใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y ก่อนแล้วค่อยเติม ing เช่นคำว่า die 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 แปลว่าตาย ลงท้ายด้วย ie ถ้าจะเป็นกำลังก็เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing คำว่า tie ผูก ie ก่อนเติม ing ก็เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing ค่ะ กฎอีกหนึ่งข้อนะคะ คำกริยาพยางค์เดียว มีสระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว ต้องเพิ่มพยัญชนะตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วจึงเติม ing หมายความว่าคำอะไรก็ตามที่ออกเสียงพยางค์เดียว ออกเสียงครั้งเดียว มีตัวสะกดหนึ่งตัวเหมือนภาษาไทยเลยตัวสะกด มีสระหนึ่งตัว ให้เราเบิ้ลตัวสุดท้ายก่อนแล้วเติม ing เรามาดูตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า put คำว่า put อ่าเข้ากฎว่าไงคะ พยางค์เดียว put เราออกเสียงครั้งเดียว put มีสระตัวเดียว สระคือ u และพยัญชนะตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียวคือ t เพราะฉะนั้นก็จะเป็น putting เราจะเบิ้ลตัว t ตัวท้ายก่อนเติม ing sit มีพยางค์เดียวออกเสียง sit มีสระตัวเดียวคือ i และตัวสะกดตัวเดียวคือ t เพราะฉะนั้นเบิ้ลตัวท้ายก่อนเป็น double t ก็จะเป็น sitting swim swim เป็น swimming swim บางคนสงสัย เอ๊ะ ออกเสียงสองครั้งนะ แต่ว่าคำว่าสระมันออกเสียงแค่กึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ฝรั่งเขาถือว่าเป็นหนึ่งคำนะคะ swim ก็เป็น swimming ทุกอย่างมีข้อยกเว้นนะคะ swim เป็น swimming cut เป็น cutting plan เป็น planning run เป็น running โอเค ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่ teacher นำมาฝากในวันนี้ การใช้ present continuous ก็ไม่ยากนะคะ ประธานบวก verb to be บวก ing นักเรียนให้ความสำคัญกับการใช้ verb to be ให้สอดคล้องกับประธาน แล้วก็จำจำการกดเติม ing ซึ่งก็ไม่ยาก เมื่อใช้ใช้ไปเดี๋ยวก็จะชินเองนะคะ แล้วค่ะ อย่างเช่น teacher นำมาฝากในวันนี้ ภาษาอังกฤษนะคะ English is practicing English is practicing ภาษาอังกฤษคือการฝึกฝน การฝึกฝนก็ต้องเรียนรู้บ่อยๆ ฝึกอ่านฝึกทำแบบฝึกหัดฝึกพูดบ่อยๆ นักเรียนก็จะเก่งภาษาอังกฤษไปโดยอัตโนมัตินะคะ โอเค today I have to say goodbye and thank you for your attention หวังว่าทุกคนคงจะต้องตั้งใจเรียนในวันนี้แน่ ๆ เลยนะคะ โอเค See you next time ค่ะ.